สวัสดีครับท่านผู้ชมรายการอุทยานเล่าข่าวสัปดาห์นี้เราจะพาทุกท่านไปพบกับเหล่าดารานักแสดงจิตอาสาทั้งบุ๋มปนัดดาโบเบญจศิริเกตพสิตาอ้นเดอะสตาร์อู๊ดเป็นต่อวาวานิชาธงธงมกจกลูลู่ดวงฤดีไปเยี่ยมชมสัตว์ป่าที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าและศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชซึ่งเป็นสถานที่ดูแลรักษาสัตว์ป่าทั้งสัตว์ป่าที่ถูกเพาะเลี้ยงไว้เพื่อขยายพันธุ์ก่อนจะปล่อยคืนสู่ธรรมชาติหรือเป็นสัตว์ป่าของกลางสัตว์ป่าพลัดหลงสัตว์ป่าจากผู้มีใบอนุญาตครอบครองแต่มีความประสงค์คืนให้หน่วยงานราชการและสัตว์ป่าที่ได้มาจากการยกเลิกกิจการสวนสัตว์นอกจากนี้จะไปติดตามภารกิจการดูแลสัตว์ป่าของเจ้าที่พร้อมทั้งเชิญชวนประชาชนร่วมบริจาคเงินให้กับโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์สัตว์ป่าในสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าและศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าหากทุกท่านพร้อมแล้วเราไปรับชมกันได้เลยครับ
เขาอยู่กับหมอมากี่ปีแล้วคะ
เออแต่ผมไม่รู้สี่ปีแล้วมั้ง ประมาณสี่ปี
เจ็ดแปดปีจะต้องอยู่ในกรงนี้
เนี่ยอันนี้ขยายจากกรงเล็ก
จากเมื่อก่อนกรงเล็กแล้วก็ขยายมาเป็นกรงใหญ่แต่จริงๆอ่ะเราขยายให้เป็นบ้านที่ใหญ่กว่านี้ได้ถ้าเรามี
มีงบ
งบประมาณเข้ามาก็คือจากโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์เนี่ยทุกคนสามารถช่วยให้เคนมีชีวิตที่ดีกว่านี้ได้นะคะถ้าเราช่วยกันบริจาคให้กับเคน
เคนฟันดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็พาเพื่อนๆทุกคนนะคะได้ไปเห็นสถานีเพาะเลี้ยงนะคะเราพาไปแค่สองที่สำหรับวันนี้แต่จริงๆในเมืองไทยประเทศไทยเนี่ยยังมีสถานีเพาะเลี้ยงเนี่ยอีกหลายแห่งอยู่ในทุกๆจังหวัดของประเทศไทยนะคะวันนี้เนี่ยเราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูที่สถานีเพาะเลี้ยงนกน้ำบางพระนะคะแล้วก็สถานีเพาะเลี้ยงบางละมุงซึ่งก็จะมีหมีเยอะมากๆเราก็จะได้เห็นความเป็นอยู่ของสัตว์ที่อยู่ที่นี่ซึ่งสัตว์ที่อยู่ที่นี่นะคะก็ได้มาด้วยสาเหตุต่างๆหลายคนก็จะบอกว่าเป็นสัตว์ของกลางบ้างเป็นสัตว์พลัดหลงบ้างแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยสัตว์ที่มาอยู่ที่เนี่ยก็จะต้อง แทบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะมีชีวิตที่ต้องติดอยู่ที่นี่ตลอดไปไม่สามารถกลับคืนสู่ธรรมชาติได้
แต่ช่วยตัวเองไม่ได้
ใช่ค่ะพฤติกรรมเขาเปลี่ยนแล้วบางตัวได้อยู่ในที่กว้างๆอย่างข้างหลังเราอย่างเงี้ย เรารับได้แต่บางตัวเนี่ยก็จึงได้อยู่ในกรงแคบๆคืออยู่ตั้งแต่ตัวเล็กๆแล้วหมอก็บอกว่าอาจจะต้องอยู่ไปยันหมดลมหายใจ ทีนี้ เรามาทำโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์นะคะ เป็นการบริจาคสตางค์เพื่อช่วยสัตว์เหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของค่าอาหาร ค่ายาค่าอุปกรณ์ทางการแพทย์และที่สำคัญอย่างวันนี้ที่โบมองเลยนะจุดใหญ่ ๆ เลย อยากให้เขามีบ้านที่เป็นบ้านที่หลังใหญ่กว่านี้
ผมอยากแต่ผมขอเสริมนิดนึงแต่เมื่อกี้นี่พี่โบพูด ว่าถ้าเกิดเขามาอยู่ตั้งแต่เด็ก ๆ แล้วจะต้องอยู่ไปจนหมดลมหายใจคือพอมาอยู่ตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาหาอาหารไม่เป็นละ
ใช่ค่ะ
วิธีกินอาหารวิธีวิถีชีวิตเขาเนี่ยไม่เหมือนกับหมีธรรมชาติแล้ว
มันเปลี่ยนไปหมด
ถึงเราดูแลเขาจนโตแล้วไปปล่อยพวกเขาก็หาอะไรกินไม่เป็นอยู่ดี
ค่ะ
เขาก็จะไม่ใช้ชีวิตแบบหมีที่อยู่ตามธรรมชาติจริง ๆ ได้ จึงต้องอยู่ที่นี่ เพราะถ้าปล่อยไปเรารู้ดีว่าตายแน่นอน
เหมือนเขาไปไปเอาเขาไปตาย
ใช่ครับฉะนั้นแล้วเราก็เลยจะต้องหาคนมาร่วมด้วยช่วยกับพวกเรานะครับ ทุกคนช่วยกันว่าคนไทยไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว โดยเฉพาะสัตว์ป่า สัตว์ป่าไม่ใช่เฉพาะหมีนะ มีหลาย ๆ สายพันธุ์ทุกชนิดมากเลย ที่ศูนย์เพาะเลี้ยงเนี่ยจะต้องดูแลและรับผิดชอบ
ขอเสริมนิดนึง
ทำไมคะ
บางทีเนี่ยการที่เราเอาเขามาเลี้ยงเนี่ยมันมันทำให้เสียระบบนิเวศของของประเทศ
ของป่า
นี่คุณพูดคำว่าระบบนิเวศด้วย
โกสุดยอดเลยนะ
สุดยอดมากเลยผมจะพูดผมไล่ไปเลยว่าผมหาไม่เจอคำนี้
คือสัตว์ป่าก็เป็นหนึ่งในระบบนิเวศเหมือนกัน
ใช่ครับ
นี่เรายังไม่ได้ให้พาไปดูสัตว์ที่ป่วยที่พิการอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะ
เยอะ
ที่สถานที่แห่งนี้ต้องดูแลและรับผิดชอบอุ้ยมีอีกเยอะครับ ถ้าเราไม่เข้ามาเราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ค่ะ
ขอขอบคุณอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
สาธุด้วยนะครับ
สาธุด้วยนะคะ
ก็หลังจากวันนี้นะคะที่ว่าได้มาดูสัตว์ป่าที่อยู่ที่นกน้ำบางผาที่นี่นะคะ ก็ได้เห็นสัตว์หลากหลายมากๆ แล้วก็รู้สึกสะเทือนใจมากๆด้วยกับสัตว์ป่าหลายๆ ชีวิตที่จะต้องมาอยู่ในกรงหรือบางตัวก็คือพิการขาไม่สามารถเดินได้อย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ที่ไม่ไม่ยุติธรรมสำหรับสัตว์ป่าที่เขาถูกจับมาเพื่อพาณิชย์เพื่อการซื้อขาย เพราะฉะนั้นเนี่ยวามองว่าสิ่งสำคัญเลยเนี่ยคือพวกเราเองเอ่อประชาชนทั่วไปเนี่ยควรจะหยุดการซื้อสัตว์พวกนี้มาเลี้ยง เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีคนซื้อก็จะไม่มีคนขาย แล้วก็อยากให้ใครก็แล้วแต่ที่สนใจอยากจะช่วยเหลือน้องๆนะคะมาเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์เนี่ยก็สามารถเข้ามาที่เพจมาดูน้องๆได้เลยว่าแบบเอ้ยเราอยากอุปถัมภ์น้องคนไหนอยากอุปถัมภ์น้องมะกอกที่เป็นสุนัขจิ้งจอกไทยที่โดนอาจจะโดนทุบมาหรือว่าอยากจะอุปถัมภ์นาคอยากจะอุปถัมภ์นางอายชื่อนั้นชื่อนี้หรือว่าอยากจะอุปถัมภ์โดยรวมเนี่ยก็ได้เหมือนกันนะคะก็ถือว่าเป็นการช่วยชีวิตชีวิตหนึ่งที่เขาไม่สามารถร้องขอชีวิตได้ไม่สามารถบอกได้ไม่สามารถพูดได้ว่าเขาต้องการอะไรนะคะแล้วก็ใครสนใจอยากจะช่วยน้องๆตรงนี้ก็แนะนำให้มาเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์ร่วมกันค่ะ
ลูกน้องไล่จับเลยนะบอกมึงไม่ต้องไปจับ ก็ชี้ให้คนขับไปจับ
ควาย เอาแม่ผมไหม
เอาแม่ผมไหมครับ
ดูดิ
ไม่ดูสองตาดำๆเนี่ยเอามาได้ยังไง
แม่ก็ตายพ่อก็ตายไม่รู้เลย
ขายาว
หลังเละมากอ่ะ อืมไปทำกรรมยังไงไม่รู้
อันนี้เวลาอยู่รวมเพื่อนนะคะ
โอ้ดูมันเจ็บ ดูมันคงเจ็บมากอ่ะ
มันแสบมันคันเริ่มคันแล้วแผลจะหายเริ่มพัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือตัวนี้รอปล่อยคืนธรรมชาตินะ
อ๋อเหรอ
ร้อยเขาร้อยเขาโตอีกหน่อย
อันนี้ประมาณกี่เดือนคะหรือว่าขวบแล้ว
ยังไม่ถึงนะประมาณสองสามเดือน
มันเครียดนะมันเดินวนอย่างเงี้ย
ใช่ใช่อันนี้เครียด
ทุกคนค่ะตอนนี้ลูลูอยู่ที่สถานี ศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าที่นครนายกนะคะอยู่ที่หน้ากรงลิงค่ะ ลิงเหล่านี้นะคะเขาควรที่จะอยู่ในป่าเขาไม่ควรที่จะอยู่ในกรงนะคะสัตว์ป่านะคะไม่ใช่สัตว์เลี้ยงนะคะทุกคนค่ะอยากให้ทุกคนนะคะร่วมบริจาคนะคะกับโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์นะคะกับโครงการสัตว์ป่าเหล่านี้นะคะเพื่อให้ชีวิตของเขาดีขึ้นค่ะนี่บริจาคได้เลย ตามนี้เลยค่ะหมายเลขขึ้นให้แล้วนะคะร่วมกันบริจาคเยอะๆนะคะเพื่อให้ชีวิตของเขาดีขึ้นค่ะ
ต้องบอกเลยนะสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะเลี้ยงสัตว์ป่าเหลือเกินที่มีความรู้สึกอยากจะเลี้ยงสัตว์แล้วซื้อสัตว์ป่ามาเลี้ยงในบ้านพอโตขึ้นแล้วไงหมดรักก็ต้องสัตว์ก็ต้องมาอยู่ในกรงแบบนี้สัตว์ป่ากว่า สี่พัน ตัวนะคะที่ต้องถูกขังกรงแบบนี้แล้วต้องบอกเลยนะว่าพวกเขาต้องการการดูแลและที่สำคัญต้องดูแลไปจนกว่าจะสิ้นอายุไขด้วยเพราะฉะนั้นเราจะดูแลเขาได้ง่ายๆเลยถ้าพวกคุณนะคะบริจาคเงินผ่านนะคะศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์ป่าหรือสถานีวิจัยเพาะเลี้ยงสัตว์ป่านะบอกเลยว่าถ้าเป็นนิติบุคคลเนี่ยสามารถนำหลักฐานนะคะไปยื่นภาษีลดหย่อนภาษีได้ด้วยค่ะมาช่วยกันเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์ในโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ให้สัตว์ป่ากันด้วยนะคะรักกันค่ะอย่าเลี้ยงสัตว์ป่าเลยนะคะมันไม่ควร
โครงการพ่อแม่อุปถัมภ์สัตว์ป่าในสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าและศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมสนับสนุนดูแลรักษาทรัพยากรสัตว์ป่าให้คงอยู่และมีชีวิตที่ดีขึ้นโดยประชาชนสามารถบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือสัตว์ป่าเหล่านี้ได้ซึ่งเงินบริจาคจะนำไปเป็นค่าอาหารให้กับสัตว์ป่าในกรงเลี้ยงค่ายารักษาโรคค่าเวชภัณฑ์ตลอดจนพัฒนาสถานที่เลี้ยงให้ถูกต้องตามหลักสุขาภิบาลสัตว์ สามารถร่วมบริจาคเงินเข้าร่วมโครงการผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยสาขามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนชื่อบัญชีโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์สัตว์ป่าในสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าบัญชีกระแสรายวันเลขที่บัญชี เก้า แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง หก ห้า สาม เจ็ด เก้า สำหรับนิติบุคคลใบเสร็จสามารถลดหย่อนภาษีได้ หากท่านผู้ชมต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์สัตว์ป่าภายในสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าและศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าตลอดจนพบเห็นสัตว์ป่าบาดเจ็บสัตว์ป่าพลัดหลงสัตว์ป่าถูกทำร้ายสามารถติดต่อได้ที่สายด่วน หนึ่งสามหกสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ตาม คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่ข้างล่างนี้ เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งทุกวันเสาร์ที่ สอง และ สี่ ของทุกเดือนเวลา สิบนาฬิกา วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
สัตว์ป่ากว่า สองหมื่นหกพัน ชีวิตที่ต้องได้รับการดูแลเพื่อฟื้นฟูก่อนปล่อยสู่ป่าธรรมชาตินะคะ แต่ก็มีสัตว์อีกจำนวนไม่น้อยค่ะ ที่ต้องอยู่ในกรงแบบนี้ไปตลอดชีวิต มาร่วมกันเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์นะคะ โดยการบริจาคเงินให้กับศูนย์เพาะเลี้ยงสัตว์ป่า และศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่า ถ้าเป็นนิติบุคคลสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้เช่นกันค่ะ มาร่วมกันเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์สัตว์ป่าด้วยกันนะคะ
พี่น้องครับนี่คือโอกาสที่เราจะได้ร่วมทำบุญเพื่อสัตว์ป่าครับปัจจุบันนี้ยังมีลูกสัตว์ที่พลัดหลงเกิดอุบัติเหตุหรือพ่อแม่ที่ตายแล้ว ตอนนี้กรมอุทยานก็ต้องรับผิดชอบดูแลลูกสัตว์เหล่านี้นานาชนิดเลยนะฮะ ทุกการช่วยเหลือของพี่น้องจะเปลี่ยนมาเป็นอาหารรวมไปถึงนำไปปรับปรุงซ่อมแซมกรงเลี้ยงและภูมิทัศน์เพื่อสัตว์ป่าจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้นครับมาร่วมกันดูแลพวกเขาด้วยการบริจาคเงินผ่านโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ในสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าและศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่าเพื่อให้สัตว์ป่ามีชีวิตที่ดีขึ้นครับพี่น้องครับ
เพราะการให้ของคนหนึ่งคนช่วยสัตว์ป่าเคราะห์ร้ายได้อีกหลายชีวิต เพื่อให้สัตว์ป่ามีชีวิตที่ดีขึ้น มาร่วมบริจาคเงินผ่านโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ในสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าและศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่า ธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี เก้า แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง หก ห้า สาม เจ็ด เก้า มาเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์สัตว์ป่าด้วยกันนะครับ
สัตว์ป่าพลัดหลง สัตว์ป่าบาดเจ็บ สัตว์ป่าของกลาง สัตว์เหล่านี้ถูกพลัดพรากจากป่าและครอบครัว พวกเขาต้องการการดูแล มาร่วมกันบริจาคเงินผ่านโครงการพ่อแม่อุปถัมภ์ในสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่า และศูนย์ช่วยเหลือสัตว์ป่า ผ่านธนาคารกรุงไทย เลขที่บัญชี เก้า แปด ศูนย์ สอง หนึ่ง หก ห้า สาม เจ็ด เก้า มาเป็นพ่อแม่อุปถัมภ์เพื่อให้สัตว์ป่ามีชีวิตที่ดีขึ้นด้วยกันนะคะ